สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็ ช่วงเย็นๆนะครับของวันที่3นะครับกันยายน 2565 นะครับ วันนี้นัทก็อยู่ด้านหลังอู่นะครับพามาชมรถที่กำลังจะปรับสภาพนะครับ ที่พร้อมจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับรถไถมือ 2 ปรับสภาพสวยๆก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091-861-1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063-313-0447 นะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ รถที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับสวยๆเลย นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็ จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 ครับ36 แรงม้านะครับ เป็นตัว DT นะครับคันนี้ ก่อนเปลี่ยนยางนะครับ สภาพก่อนเปลี่ยนยางนะครับ ก็ ถ้าใครเอาสภาพนี้นะครับ ยางแบบนี้ก็ 295,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะจบอยู่ที่ราคา 310,000 บาทนะครับ 310,000 บาท ก็รถคันนี้ตรวจเช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำสีใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ตรวจเช็คคันหน้านะครับ เช็คลูกหมากซ้ายขวานะครับ รถทุกคันเป็น standard นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับนัดก็จะแถมท่อซิ่งให้ด้วยนะครับ ก็คือยางใหม่4เส้นนะ 310,000 บาท แต่ถ้าลูกค้างบน้อยนะครับ อยากได้ยางแบบนี้ก็อยู่ที่ 295,000 นะครับ 290,000 ก็ได้ครับ คันนี้ 290,000 ก็ได้ นะครับ รถสวยๆเลยครับ เช็คระบบพร้อมใช้ครับ การันตีเครื่องยนต์นะครับ ประกันเครื่องยนต์ให้3เดือนนะครับ มีหางนะครับ ท้ายครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับ จบไปคันแรกนะครับ คันที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็น L3608 เหมือนกันครับ ก็รถคู่นี้มาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ก็ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือฝากระโปรงเหมือนกัน นะครับ คันนี้นะครับ ถ้า งบสเปคไม่เปลี่ยนยางนะครับ ก็ราคาเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ 295,000 บาทเหมือนกันนะครับ 295,000 บาท ส่วนถ้าตัวนี้ถ้าเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางหลัง1คู่นะครับ ตัวนี้ก็ จะเบาลงหน่อย 5,000 นะครับ ก็อยู่ที่ 300,000 กับ 5,000 บาทแล้วกันนะครับ ก็ยางหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะคันนี้ ก็เช็คสภาพใหม่เหมือนกันครับ แถมหน้ากากให้เหมือนกันนะครับ ยางก็พอได้นะครับ ยางยังได้อยู่นะครับ ใครที่มีงบน้อยนะครับ ไม่อยากไปเสียตังค์ในการซื้อยางเยอะก็จัดกันแบบงบประหยัดก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น36แรงม้านะครับ เป็นรถเหมาะสำหรับงานทำนาครับ ลงไร่นะครับ ไร่มันสำปะหลังไถสวนนะครับ ช่วยแบ่งเบาภาระพี่น้องชาวเกษตรกรครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ มือสองก็ทำงานได้ปกติเหมือนกันนะครับ ก็รถทุกคันนะครับ ที่เช็คปรับสภาพไปนะครับ นัดมีประกันเครื่องยนต์ให้3เดือน ส่วนตัวนี้เป็นจอห์นเดียร์ 5045D นะครับ ก็เตรียมจัดส่งลูกค้าที่อำเภอสามชัยนะครับ ก็วันนี้ก็เปลี่ยนใบผาน วันนี้ตู้แอร์เข้าทำสีแล้วนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น KRT 140 นะครับ เรามีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน3คัน 3คันนะครับ ตัวนี้ก็ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ถ้าสภาพนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับ แต่ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับ เหลืออีก2คันนะครับ เรามาเช็คเก็บงานให้เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นตู้แอร์ครับ เราจะทำเป็นสีส้มมุกนะครับ เป็นตู้แอร์นะครับ แล้วเราจะ ตกแต่งข้างในใหม่นะครับทำ ด้านในเป็น VIP นะครับ คอมแอร์นะครับ พัดลมแอร์ งานปกตินะครับ คันนี้รวมเก็บสภาพพร้อมให้ผานพรวนใหม่นะครับของ SPK นะครับ ราคา รวมเช็คเก็บสภาพก็ทำสีอะไรด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 380,000 บาทนะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะครับ 380,000 บาทนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้น นะครับสำหรับ36ตัวนี้เป็นตู้แอร์นะครับ ตัวเราจะเช็คระบบเต็ม นะครับ มาครับ ตัวนี้เป็น3408ครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะทำสีนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ก็เปิดราคาเบาๆอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น3408ตัว DT นะครับ ก็ตัวนี้เช็คคันหน้าใหม่นะครับ เก็บงานทำสีใหม่นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเช็คระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น M5000 SU นะครับ รถติดจองแล้วนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดสงขลานะครับ สั่งจองออนไลน์เข้ามานะครับ ที่เพิ่งลงมานะครับ ตัวนี้เป็น L4018 นะครับ รถปี 61 นะครับ สภาพสวยๆนางฟ้าเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บจุดถลอกนะครับ ใส่ท่อซิ่งด้วยเด้อ คันนี้ใส่ท่อซิ่งไปเลย นะครับ แล้วก็ใส่บูชคันหน้านะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000 บาท อ่ะวันนี้ อัปเดตด้านหลังอู่ด้านล่างนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจรถไถมือสองปรับสภาพสวยๆก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์สาขาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือเข้าไปชมสินค้าอีกหนึ่งสาขานะครับ ที่แทรกเตอร์นัดนะครับ สาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ